สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ห้า รถนอกกระแสดีกว่าที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมันด้วยซ้ำนะฮะ แต่ว่ารถพวกนี้เนี่ยก็คือรถที่ดีเลยนะ เพราะว่าผมก็เคยสัมผัสมาแล้ว เคยนั่งมาแล้ว แล้วเขาก็มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเฉพาะของเขาที่ยังเล่นอยู่ก็มีนะครับ ผมจะมานำเสนอในภาพรวมนะครับ จะไม่เจาะลึกไปในแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะฮะ จะให้ดูว่าเอ้ยเนี่ยมันยังมีนะยี่ห้อนี้นะครับ โอเคครับ มาเรามาเริ่มกันที่คันแรกกันดีกว่าฮะ กับรถเปอร์โยครับผม รถเปอร์โยเนี่ยเป็นรถสัญชาติฝรั่งเศสนะฮะที่มันดีมากๆ เป็นรถที่อยู่ในตำนานแรลลี่เหมือนกันนะครับ อย่างพวกตัว สองศูนย์หก อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็เป็นรถที่อยู่ในหนังดังด้วยนะ อีกเรื่องหนึ่งเลยนั่นก็คือเรื่องแท็กซี่นะครับ ที่เขาใช้เปอร์โย สี่ศูนย์หก เปอร์โย ห้าศูนย์แปด อ่า มาทำเป็นรถแท็กซี่ในหนังอ่ะวิ่งกัน สามร้อย เลยนะ จริงๆก็เวอร์ชิบหายนะครับ แต่โดยรวมของเปอร์โยเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเคยใช้เปอร์โย สี่ศูนย์หก นะครับ นั่งไปโรงเรียนเลยนะฮะ นั่งสบายมาก เป็นเบาะที่นุ่มนวลที่สุดตั้งแต่ผมเคยนั่งมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังมีเปอร์โย สองศูนย์เจ็ด ซี ซี อยู่ที่เป็นรุ่นเปิดประทุนนะครับ เปอร์โยเนี่ยเป็นรถที่ handling ดีมาก แล้วก็ราคาในตลาดเนี่ยค่อนข้างดีมากเลย ถ้าใครสนใจมองในรถเปิดประทุนเนี่ยครับ เปอร์โยเนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่แบบ ห้าแสน เลยนะ คือคือแบบ ห้าแสน ก็สามารถซื้อรถเปิดประทุนได้แล้ว เป็นรถที่น่าจับตามองนะสำหรับคนที่อยากเล่นรถเปอร์โยนะครับ ส่วนถ้าเรื่องอู่เนี่ยก็ต้องสอบถามไปตามคลับนะครับ เพราะว่ายี่ห้ออย่างนี้เนี่ยเขาจะมีคลับที่เขาแบบเหนียวแน่นกันอยู่แล้ว ต้องลองถามเขาดูนะครับว่ามีอู่ไหนเนี่ยที่แบบซ่อมจบๆไหมนะครับ เพราะว่าก็จะยากสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้นะครับ เสี่ยงที่จะโดนฟันราคาได้ง่ายนะครับ ไปกันต่อครับกับคันต่อไปฮะ นั่นก็คือรถสโกด้าครับ โอ้สโกด้าเนี่ยเริ่มแบบลึกขึ้นแล้วนะ เปอร์โยเนี่ยหลายคนยังรู้จักใช่ไหม แต่สโกด้าเนี่ยมันคืออะไรวะ แต่ว่าสโกด้าเนี่ยส่วนตัวที่ผมเคยเห็นนะครับ ก็จะเป็นพวกสโกด้าฟาเบีย สโกด้าออกตาเวียนะครับ มันจะเป็นเครื่องดีเซล ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะครับ ส่วนตัวเคยได้ลองนั่งรถเพื่อนเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ เป็นสโกด้าฟาเบีย โอ้ มันดีมากครับ เกียร์มันนุ่มนวลมาก อยากให้แบบต้องลองสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เชื่อไหมว่าเติมน้ำมันนะครับ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นไปกลับหัวหินได้ แล้วรถเนี่ยปีเก่าขนาดแบบปี เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วอะแต่ว่าแบบโอ้โห ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ประหยัดน้ำมันถึงแบบเกือบ ยี่สิบ กิโลลิตรได้เลยนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่น่าจับตามองนะครับ แล้วก็ขนของได้เยอะด้วยนะ จะถ้าเป็นรุ่น ห้า ประตูอย่างสโกด้าฟาเบีย แต่ถ้าเป็นออกตาเวียก็เป็นซีดานรถใช้งานทั่วไปนะครับ ดีคันนี้ดีจริงประหยัดน้ำมันนะครับ ส่วนเรื่องอู่ซ่อมเนี่ยผมก็ก็ต้องเข้าไปหาตามคลับกันเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าเป็นรถนอกกระแสจริงๆ หายากนะครับ หาคนใช้ยากด้วยเหมือนกันนะครับ กับสโกด้าฮะ มาที่ยี่ห้อต่อไปครับ กับยี่ห้อเซียสโอ้โห เริ่มงงกันแล้วครับเซียสนั่นก็คือใกล้เคียงกับสโกด้าเหมือนกันนะครับ เป็นลูกๆโฟกเหมือนกัน ก็คือเรื่องซ่อมเนี่ยบางตัวเนี่ยอาจจะเข้ากับอู่เดียวกับโฟกได้นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าครบทุกตัวหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยที่จะมายกตัวอย่างในรุ่นยอดนิยมของเซียสเนี่ยนั่นก็คือรถเซียสอาฮัมบราครับ รถเซียสอาฮัมบราเนี่ยเป็นรถที่น่าจะเป็นรถเรียกว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี นะ เป็นรถแบบรถบ้านรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ แต่ว่ามันคันใหญ่ แต่ว่าขับแล้วก็ดูไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นดีเซลด้วยประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ รับรองได้เลยคันนี้เนี่ย save น้ำมันจริงๆ ไม่น่าเชื่อนะว่าเครื่องดีเซลของทั้งสโกด้าแล้วก็ทั้งเซียสเนี่ยคือมันประหยัดน้ำมันมากๆอะครับ เป็นรถที่มีประโยชน์แท้ๆเลยนะครับ แต่ว่าคนไม่เล่นกัน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีศูนย์ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แต่มีราคาตลาดที่งดงามมากครับ ถ้าใครหารถขนของอยากได้ขนของเยอะๆเซียสอาฮัมบราเนี่ยแหละฮะตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องอู่ซ่อมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอ่าไปกันต่อครับกับคันต่อไปนี่ก็คือรถยี่ห้อ Saab ครับผมหนึ่งในรถในตำนานนะครับที่เรียกได้ว่าใช้เทคโนโลยีอากาศยานเลยมาอยู่ในรถนะครับรถ Saab เนี่ยมีทั้งรถบ้านนะครับแล้วก็รถทรงกึ่งซิ่งเลยนะครับเป็นรถแบบสามประตูนะครับเท่มากๆนะครับพวก Saab เก้าร้อยพวกแล้วก็พวกรุ่นต่างๆที่เป็นรุ่นย่อยแอโร่นะครับก็จะซิ่งซิ่งกันไปเลยนะฮะรถ Saab เนี่ยเป็นรถที่น่าอัศจรรย์มากนะครับเพราะว่าเป็นรถที่มีเทอร์โบมาจากโรงงานอยู่แล้วแล้วก็แรงมากๆด้วยนะครับส่วนตัวเนี่ยพี่เติ้ลนะครับที่อยู่ในช่อง Drive World เหมือนกันเขาก็ใช้ Saab เก้าพัน นะครับแต่ของเขาเนี่ยลงเครื่อง สองพันสามร้อย เทอร์โบนะฮะเรียกว่ากดทีเยี่ยวปริ้นกันทั้งทางด่วนนะครับเพราะว่าโดนลุง Saab นะครับแซงกันหมดนะฮะแรงมากๆเลยครับกับ Saab ซึ่งผมก็เคยมองดูแล้วเนี่ยว่าคนที่เคยใช้ Saab นะครับหรือว่าคนที่ได้ไปสัมผัส Saab เนี่ยจะต้องหลงไหลทุกคนแล้วก็ต้องแบบยังไงอ่ะทั้งชีวิตกูก็ต้องมี Saab หนึ่งคันนะฮะก็เลยบอกว่าโอเคเนี่ย Saab เนี่ยมันเป็นรถที่เก่งมากนะแล้วก็เริ่มหวั่นไหวเพราะว่าพี่เติ้ลป้ายยามาเยอะนะครับ Saab เนี่ยก็มีหลายรุ่นเลยนะครับกับรุ่น เก้าร้อย เก้าพัน เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า นะครับมีให้เลือกเยอะแยะมีตั้งแต่รถบ้านจัดยันรถซิ่งจัดเลยนะครับจะรถแวนก็มีรถแบบซิ่งซิ่งสองประตูสามประตูก็มีนะครับหรือว่ารถที่เครื่องแรงๆเนี่ยแต่นั่งสบายๆก็มีเหมือนกันนะครับรถ Saab นะครับน่าสนใจมากถ้าอยากจะได้เนี่ยก็ลองดูนะครับเพราะว่าราคาก็งดงามเช่นกันเหมือนกันนะฮะแต่เรื่องอู่เนี่ยก็ต้องลองไปถามในคลับนะครับเขาก็น่าจะมีคลับที่เหนียวแน่นของเขานะครับคอยที่จะแนะนำกันได้ว่าอู่ไหนเข้าอู่ไหนอย่างนี้อาการเป็นยังไงบางทีอาจจะแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ได้นะฮะกับรถ Saab ครับผมมาที่คันสุดท้ายครับกับรถนอกกระแสที่หลายคนอาจจะเฮ้ยนี่มันรถเฮียอะไรวะกับรถโอเปิลครับผมรถโอเปิลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมเห็นในท้องถนนเยอะมากนะครับโอเปิลคอซ่าที่คันเล็กๆครับเยอะจริงๆแล้วก็จะมีรุ่นแอสตราเวกตรา โอเมก้าอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะแต่โอเมก้าเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะฮะแต่ว่ารุ่นคอซ่าเนี่ยเยอะจริงๆ คือแบบว่ายังกระแจ๊ดเลยนะครับแบบขับวิ่งกันเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่เห็นแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นซากซะเยอะนะครับโอเปิลเนี่ยก็เป็นรถอีกหนึ่งค่ายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเกือบจะหายไปจากประเทศไทยแล้วนะครับอารมณ์อะไรนะครับย่อมหายากไปตามกาลเวลานะครับแต่ว่าเป็นหนึ่งในรถนะครับที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านผมก็เคยใช้รถโอเปิลเหมือนกันครับแข็งแรงมากแข็งแรงในขณะที่ชนรถเมล์รถเมล์บุบได้นะครับรถเราสีถลอกเท่านั้นเองนะฮะโอเปิลเนี่ยมีการแบบแชร์แพลตฟอร์มแบบหลายๆค่ายแต่แชร์กับ Saab ก็มีนะอย่างพวกรุ่นคาลิบราที่เป็นรุ่นสองประตูซิ่งซิ่งเนี่ยอย่างตัวตัวที่เป็นเครื่องเทอร์โบเขาก็ใช้เครื่องตัวเดียวกับรถ Saab นะครับแล้วก็พวกอย่างเครื่อง สามพัน Ecotec เนี่ยก็อาจจะอยู่ในรถ Saab เก้าพัน บางรุ่นโอ้โหมันก็ยังแบบมีมีอะไรที่แบบแชร์แชร์กันอยู่นะสำหรับรถสองค่ายที่อยู่นอกกระแสนี้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ Opel เนี่ยตอนนี้ราคาจับต้องได้ง่ายมากครับหลักหมื่นเท่านั้นนะฮะแรๆสุดก็หลักแสนเท่านั้นเองนะครับใครอยากจะมีรถสปอร์ตเท่ๆนะครับกำเงินมา สองแสน ได้รถเลยนะครับเคยเป็นหนึ่งในรถที่ผมอยากได้มากๆด้วยนะครับกับ Opel Calibra เนี่ยเท่จริงๆขับตอนนี้ก็ยังเท่อยู่นะครับถ้าเก็บดีๆสวยๆเนี่ยและไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะกลับมามีราคาก็ได้นะครับแต่ก็เป็นแค่ความคิดของผมเท่านั้นนะฮะสำหรับเรื่องอู่ซ่อมนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนกับสี่คันที่พูดมาเมื่อกี้เลยนะครับว่ายังไงก็ต้องไปถามผู้รู้นะฮะถามกับกลุ่มที่มีความเหนียวแน่นกับรถ Opel นะครับเพื่อให้เขาได้แนะนำนะครับว่าอู่นี้อู่ไหนอาการนี้ควรไปอู่ไหนนะครับจบไปแล้วนะครับกับทั้งหมดห้าคันรถนอกกระแสครับซึ่งนอกกระแสจริงๆผมก็ความรู้ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับกับรถห้าค่ายนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากได้รถนอกกระแสจังเลยไปซื้อมาซะแล้วนะครับก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับมาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ